สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ เตรียมตัวออกเดินทางไปอีกแล้วนะครับ กับเจ้า Toyota วีโก้ ปี 2006 คันนี้นะครับ ขายราคาค่อนข้างที่จะสูงนะครับ ขายแพงด้วยนะครับ คันนี้ผมไม่ได้บอกว่าขายถูกเลยนะครับ อันนี้ขายแพงนะครับ แต่รถสภาพเดิมแท้แน่นอนเดิมทุกชิ้น ไม่มีการทำสีมาแต่ชิ้นเดียวเลยนะครับ หน้าเดิมท้ายเดิมทุกอย่างสภาพเดิมหมดเลยนะครับ กับคันนี้เลยนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับก็จะไปส่งมอบให้กับลูกค้าที่ติดเครดิตนะครับ พี่เขาติดเครดิตนะครับบูโรนะครับคันนี้แล้วก็จะไปส่งที่อำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับคันนี้เรียบร้อยเก็บงานอะไรต่างๆ เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ก็คือรถอยู่ในที่สภาพ 100%เต็มแล้วนะครับ ตอนนี้พร้อมนะครับ พร้อมที่จะออกเดินทางไปเลยนะครับ กับนิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้ว ต้องที่นิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ กับคันนี้เลยนะครับรถสภาพสวยๆนะครับ ฟิล์มปลอดสวยๆนะครับ นี่นะครับเป็นตัว G ตัวท็อปเลยนะครับ ข้างในนะครับสะอาดมากนะครับ แล้วก็เสื้อนะครับเสื้อยืดสวยๆนะครับปลาร้าน้ำยานะครับ เคลือบเงารถนะครับ เราก็แถมไปให้นะครับ วันนี้ผมไปกับพี่ธนยศอีกเหมือนเดิมนะครับ ก็พร้อมที่จะเดินทางกันแล้วนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ อยากได้รถมือสองให้กดติดตามได้ใน YouTube นิพนธ์ออโต้คาร์เพจนิพนธ์ออโต้คาร์แล้วก็ Facebook นิพนธ์นนเท้านะครับ ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้ว เดี๋ยวจะทำสโลแกนให้ใหม่ดูเร็วๆนี้นะครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ รายละเอียดต่างๆ ผมชัดเจนอยู่แล้วนะครับ ไม่มีการทำคลิปตัดต่ออะไรเลยนะครับ รีวิวกันแบบสดๆ แบบนี้ให้เห็นกันเลยนะครับ หมายเลขทะเบียน 9409 เลขสวยด้วยนะครับ พร้อมหรือยังนะครับ ไปที่อำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์กันเลย กับผมนิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้ว ไปกันเลยครับ
มารอแล้วลูกค้ายังไม่เคยผมก็ยังไม่เห็นหน้าลูกค้าสักครั้งนะครับ นี่นะครับโอเคครับวันนี้เราสวัสดีลูกค้ากัน
ก็มาถึงบ้านลูกค้านะครับ ก็เอารถเข้าจอดให้พี่คุณพี่เรียบร้อยนะครับ เป็น Toyota วีโก้ นะครับ ปี 2006 หน้าเดิมท้ายเดิมเดิมทุกอย่างนะครับ เดิมทุกชิ้น การันตีได้คันนี้สวยจริงนะครับ แล้วก็เครื่องดีด้วยเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เฟืองท้ายสายพาน timing อะไรต่างๆ ให้เรียบค้าเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็จอดที่บ้านคุณพี่ก็จะไปใส่หลังคาด้านบนแบบนี้นะครับ เพื่อทำการค้าขายนะครับ คันนี้ค่างวด 4,700 บาทนะครับ ค่างวด 4,700 บาท 36 งวด 3 ปีนะครับ ลูกค้าเลือกผ่อนที่ 3 ปีนะครับ เป็นตัว G นะครับ ตัวท็อปเลยนะครับ ABS นะครับ ถุงลมนิรภัยนะครับสำหรับ Toyota วีโก้ แคปคันนี้นะครับ ปี 2006 นะ แต่รถได้เดิมจริงแท้แน่นอน ราคาก็ถามว่า 250,000 บาท ผมไม่ได้ขายตกขายแพงอยู่นะครับ แต่ว่ารถสภาพเดิมเรามาได้มาแพงเราก็ขายแพง แต่ลูกค้าดาวค่างวดก็อยู่ที่ 4,700 บาทนะครับ ก็ขอบคุณบริษัทเมดาลิสซิ่งนะครับ วันนี้ก็จอดถึงบ้านเรียบร้อย หูกระจกโครเมียมสวยๆ ฟิล์มปลอดใหม่ๆนะครับ รายละเอียดต่างๆนะครับ ทุกอย่างสภาพล้อมงล้อแม็กอะไรเรียบร้อยหมดนะครับ ปัดเงาให้ไฟท้ายนะครับ ก็เป็นโตโยต้าเดิมเลยนะครับ ของเดิมเลยนะครับ ด้านท้ายนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ
ด้านท้ายต่างๆนะครับ ก็เป็นของเดิมนะครับ ก็จะสภาพเดิมอยู่เลยนะครับ ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ แก้มซ้ายแก้มขวาทั้งท้ายนะครับ สีเดิมด้วยไม่มีร่องรอยทำสีเลยด้านท้าย มีเฉพาะฝาท้ายนะครับ ก็น่าจะเป็นฝาท้ายเนี่ยเคยทำสีมานะครับ เฉพาะฝาท้ายนะครับ อันนี้เฉพาะฝาท้ายเคยทำมา น่าจะเคยทำสีมานิดนึงนะครับ แต่นอกนั้นสภาพของเดิมทุกอย่างนะครับหลังคมหมุดเม็ดอาร์คเห็นไหมครับ นี่เดินดูลูกค้าเห็นไหมนี่คือรถสภาพเดิมๆหมุดเม็ดอาร์คมันจะเด่นชัดมากให้เห็นเลย นี่คือสภาพรถที่ว่าได้ของเดิมแท้แน่นอนกระจกเดิมทุกอย่างสภาพเดิมนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็มาสวัสดีลูกค้ากันดีกว่านะครับ ครับ
พี่น้องชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้วเฮามาที่จังหวัด
นะครับ
สารคามครับแม่นบ่
กาฬสินธุ์
กาฬสินธุ์โอ้
กาฬสินธุ์
อำเภอย่าง
ยอยู่ใกล้กัน อำเภอยางตลาดแม่นบ่
ตลาด
นะครับ
แมนครับ
อ๋อผมว่ามันอยู่เชียงยืนเลยนี่ อันยางตลาด
ยางตลาดเขตแดนเขตแดน
เขตแดนกันเขตใช้เขตแดนนะครับ
ครับ
เมื่อวันที่พี่เขาไปดูรถที่เต็นท์เนี่ย ก็มีรถจะขั้นนึงพี่ไปเบิ่ง
โอ้หลายดิ
แต่ว่ากะเฮาบืนใส่เงินเฮา
ครับ
งวดเท่าไหร่พี่ ไอ้ถามไปฟัง ให้พี่น้องคนนี้
4,700
4,700 นะครับคันนี้
4,700
4,700นะครับ36งวด
ครับ
แม่นบ่
แมนครับ
นี่3 ปีนะครับแต่ต้องดาวเด้อพี่น้อง <laughs> ต้องดาวเด้อบ่แบบบ่ดาวว่าอะไรแม่นบ่พี่ต้องได้
เอา
แมนต้องได้ดาว
ดาวมันบ่มีดอกในโฆษณาที่ว่า
ครับ
2,000 3,000 นี่แต่นี่เฮายังให้ไฟแนนซ์เฮ็ดให้ได้
อืมครับ
จัดไฟแนนซ์แค่200,000กว่ามันอยู่ที่คือถ้ารถปีใหม่ๆ
จัดไฟแนนซ์แสนกว่าบาท
ไฟแนนซ์ถ้ามันแสนกว่าบาทเนี่ย
จัดไฟ
แล้วงวด 4,000 กว่า36 งวดเองแป๊บเดียวเฝ้าพันเฝ้าหมดนะพี่เนาะ
ก็พอก็เบิด
วันนี้ผมมีปลาร้าได้ป่ะนี่
ครับ
สิไปขายผักขายหอมได้ขายปลาแดกน้ำบ่
นี่แหละเอาไปแลกโทรศัพท์
ไปบ่ เบิร์นบ่
แม่นจะเรื่องว่ากันได้ งานดีขวดละพันไปเลย
โอ้ มีอ่ะวันนี้มามอบเสื้อที่สวยให้พี่นะครับผมขอบัคุณมากนะ
คร บ
ครับ
ครับ แล้วก็มอบปลาร้าแซ่บๆลองตำเบิ่งเด้อนี่
ครับ ครับ
บ่น้อยนะไผลองตำเบิ่งมันแซ่บบ่เอารับถ่ายภาพนิ่งหน่อยจึ๊บ
หนึ่งสอง โอเคครับ
ครับผม
อ๋อน้ำยาเคลือบเงาอยู่เบาะรถนะครับ
น้ำยาเคลือบเงาก็มีนะครับมีให้เดี๋ยวมาบ้างไปฟังพี่กับไปใส่ไปขายปลาร้าน้ำกันเลยพี่
น้ำยาเคลือบเงานะครับวันนี้นะครับ อยู่ด้านหลังนะครับน้ำยาเคลือบเงานะครับผมนิพนธ์ออโต้คาร์นะครับกับพี่ธนยศนะครับก็
พอได้โฆษณา มาพี่นี่คน
มีมาให้พร้อมด้วยนะครับ
ไหนน้ำหอมอยู่ไหน
ก็น้ำยานะครับ นี่เลยนะครับอยู่ด้านท้ายนะครับผมเอามาให้อยู่นะครับ
เอามาเอาผ่ามาบ่ล่ะ
ผ้าไม่ได้เอามานะครับวันน้ำยา
ไม่จะโชว์ฝีมือใส่เรานะ
ไม่ได้โชว์นะครับวันนี้ก็ส่งมอบให้ลูกค้านะครับผม กับนิพนธ์ออโต้คาร์แล้วก็ที่ท่าน นยศรุ่งเรืองเจริญยนต์ 2019 นะครับวันนี้ เดี๋ยววันนี้จะโชว์นะครับจะโชว์อะไรให้ลูกค้าได้ดูนะครับ
ยังดีที่มีผ้า
นะครับ
นะครับ
วันนี้แถมนะครับต่อไป ก็จะมีวางจัดจำหน่าย
เดี๋ยว จะโชว์ก่อนว่าอันนี้เป็นน้ำยาเคลือบแล้วพี่เห็นเส้นสังเกตบอกมันเงา
อื ม
อันนี้ในกรณีสมมุติว่าพี่ล้างรถแล้วมันมักเป็นคราบจังสิเอาเนี่ย นี่
นี่นะครับเป็นคราบนะครับ
มันเป็นคราบน้ำหรือคราบไอ้ยังแบบส่วนมากจะสีดำมันจะอันนั้นพี่มันจะว่านั่น
เป็นคราบน้ำนะ
สีดำมันจะล้างยากกว่ามูอยู่แล้วแม่นบ่นี่
ถ้าเป็นสีบอลนี่มันจะเช็ด
มันจะล้างง่ายเช็ดง่ายนี่ครับเป็นเอาเดี๋ยวผมเช็ดอันนี้ก็เช็ดมาให้ละรอบนึงอันนี้เป็นน้ำยาเคลือบเงาครับ เวลาเขาล้างรถแล้วอ่ะพี่ก็
อืม
สีหมาดๆเช็ดหมาดๆจังหน่อยพี่ก็เอาน้ำยาตัวนี้ฉีดใส่แล้วก็เช็ดลูบลงพี่ลูบเอามือลูบเบิ่งมันลื่นบ่
มอนติ
นี่หมองผมเช็ดนี่มันบ่
แม่
มันจะลื่นคือมันนี่มันจะเช็ดฝุ่นง่ายครับสำหรับไปว่ามีขี้ฝุ่นยังมันก็สิลื่นแบบเช็ดออกง่ายบ่มันเป็นเคลือบสีให้ไว้นะแม่ อันนี้ผมมอบให้พี่นะทดลองใช้นะครับ
ครับอันนี้ให้เลย
1 ขวดนี่ใส่ได้เกือบปีพุละ
นะครับ
<laughs> เพราะว่าล้างปีละเทื่อ <laughs> บ่ค่อยได้ล้างดูนะครับผมสิไปตลอดมือได้ก็ล้างมันเนี่ย
ผมไม่ได้ลากรถดู
หลังจากที่พี่ไปแล้วเดี๋ยวพี่ไปแล้วนั่น กับมือมาส่งต่างกันปะ
อืม
ความ เก็บรายละเอียดมูนี่แล้วรอแม็กรอเมิร์กแล้วนั่นตอนมันไปรอเก่าอยู่วันบ่
แม่นมันเป็นหลอกเขา
เป็นล้อเก่า
บัดนี้ผมมาปัดให้ใหม่เห็นบ่นี่ ยางเหมือนเดิมยางสวยเหมือนเดิมใช้ได้อีกนานนะครับผม
ปี2 ปี
โอ้ยสบายครับแต่ว่าอยู่กับการใช้งานของพี่ล่ะ ขัดแก้ของหลายพี่บ่จำเป็นต้องเติมล่มสูงนะ พี่เติมเท่าไหร่ปกติสันไม่เคยใส่
45 50
อันอย่างนี้ อัตราล่มของรถไม่พวกอย่างมันจะมีค่าบอกอยู่นะครับมันจะมีค่าบอกอยู่ไหนจะฟังเลยล่ะ
ตัวนี้ มันจะเป็นค่าประมาณ
นี่ครับ65 ปอนด์
65 ปอนด์ไม่เกินนี้นะครับลูกค้านะครับหลายคนที่ไม่เห็นนะนี่นะครับ
บ่เกินเลยแต่ที่จริงอะพี่ก็ต้องเติมแค่ยกสัก50ก็พอ
ก็
เติม50ละ
นะครับลด
พอ
ให้มันยืดหยุ่นหน่อย
เติมเยอะไม่ได้นะครับก็
ถ้าเติมเกิน70มี
บ่
บวมเร็ว
<laughs> บวมเร็วที
โอ้ยอย่างยิ่งมันเก่าเนาะอย่างเก่าปีน้ำเมนบ่หันจะไปสูงอย่างปีนี้อย่างปีไหนนี่
ปี 22ครับวันนี้ยางใหม่อยู่
ปี 22 ก็ยังใหม่อยู่
ไม่อยู่ไม่
ก็ถือว่าใหม่ นะครับใส่ได้อีกโดนนะครับถ้าใครนะครับ จะได้รถมือสองฝากติดตามนะครับอยากได้ปลาร้าไปกินนะครับของฝากของต้อนนะครับ ฝากติดตามแล้วก็ซื้อรถแล้วก็มีน้ำยา เคลือบเงาให้พร้อมนะครับเคลือบเงาผมผลิตเองเดี๋ยวสีเฮ็ดจะตาตั้งหรือถูกต้องตามกฎหมายตอนนี้คือไม่ได้ขายคือแจกฟรี
นะครับ
เสียดายแต่ขั้นน้องมันเว้าไว้แล้วเนาะสี่ประตู
ฮะ บ่
เมื่อนั้นไปว่าเจ้าสองผู้ดิ
เอ้ย
บ่เงินเขาถามเงินเขาออกเงินไหม
บ่ออกไป
บ่น่าเขาอาจจะซื้อเงินสดไปเลย
มันมีคันหนึ่งของมางามงาม แต่ว่าสีขาวด้วยนะปี 14
เดี๋ยว เออมันเขาจะไปเหตุการณ์เกษตรไหมครับ
อ๋อบอกเกษตร
แลนเขา นะ
นั่นก็เกาครับไม่เอา
บ่แม่น
บ่รถไม่ล่ะรถซ้ำมือนั่นล่ะ
ไม่ เอา
ได้เบิ่งไว้เลยเด้มื้อนั้นมันเงินเขาเหลือสิบ่ออกง่ายนะ
อืม ตัวนี้พี่ได้รถไปสวยรับประกันเครื่องยนต์เหมือนเดิมนะครับโทรอะไรมีก็โทรหาพวกเราได้
ครับ ครับ
อยู่บ่ไกลบ่ไกลก็ขี่ไปหากันก็ได้เนาะพี่เนาะ
ที่ไปหาบ่ยาก
บ่ยากนะครับ
ติดตามคู่มือละเบิ่ง
ติดตามเมืองตลอดไปนะ
ขอบคุณหลายๆนะ
สโลแกนมื้อนี้คืออะไรเอ่ย
<laughs> อ่ะสโลแกนว่าจังไงครับ
ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้ว
ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้วเรามาที่จังหวัด
นะครับ
กาฬสินธุ์
กาฬสินธุ์นะครับ
อำเภอยาง
ตลาดอำเภอยางตลาดพี่กาติดตามมาโดนไป
อำเภอยางตลาด
กะเบิ้งเรื่อยๆอ๋อเบิ้งโดนเรื่อยๆเบิ้งไปเรื่อยๆมีจังหวะอยู่ใกล้ๆเฮานี่ตัว
กระโดดอยู่เด้โดนอยู่เด้เบิ่งเรื่อยๆอยู่ ครับเบิ่งไปเรื่อยๆโอ้ยเสียดายแต่รถคันเขามา50,000เนาะ เห็นเมื่อวานเนี่ย
บ่โอ้มันสิไปไกลบ่ได้ เอาไว้ถ้าไปเกี่ยวหญ้าให้งัวได้เด้อคันหาหมื่นกว่านั่นน่ะ
โอ้ไปได้อยู่ดิไปได้อยู่ดิ
สบาย
เออ
เสียดายได้เป็นนี้แล้วอนุมัติแล้ว ว่าเป็นยังครับเอานี่ละเดี๋ยวค่อยใ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ครับ
ครมีคนอยากได้ค่อยติดตามนะครับ
นะครับ
ครับ
รถราคานี่หายากแล้วนะครับก็ เอาไว้ใส่ผมก็บ่ค่อยได้เอามาแล้วแต่ถามว่านี่มันสวยได้เดิมได้บางมันก็ราคามัน สูงนิดนึงแต่มันก็ ดีสำหรับพี่ที่ได้ใส่งานตรวจสอบรถไปนี่
ตัวแล้ว
เสร็จแล้วมือหนึ่งเลยลองขี่ไป
โยกที่ซื้อโยกเดินหน้าถอยหลังซื้อ
อ๋อเดินหน้าถอยหลังคือว่าขี่รถ มีไปซื้อรถต้องลองเลยนะครับยังไงก็ขอขอบคุณนะครับ พี่ชายนะครับ
คร
ขอบคุณมากนะ
ที่อุดหนุนกับัทางร้าน
บคร
ครับ
เรานะครับยังไงก็ใครยังไม่ได้รถหรือว่าใครได้รถแล้วนะครับอยาก
ับ
จะได้ปลาร้าไปกินนะครับก็โทรหาได้ครับ เราจะไปส่งมอบรถที่ใกล้ๆก็ FC ที่ไหนทักได้นะครับถ้าเราผ่านไปนะครับเดี๋ยวจะเอาไปให้กินนะครับพี่น้องถ้าเกิดว่ากินแบบมันแสบมันนัวกะซอยนะครับโฆษณาให้แน่เด้อถ่ายลงเพจก็ได้โอ้ยปลาร้าอร่อยแซ่บจังเลยจักแซ่บบ่แซ่บตัวให้ก้อนเด้อเนาะ
ครับครับ
แต่ที่จริงแล้วผมกะการันตีอยู่ว่ามันอร่อยเดี๋ยวลองชิมมันก่อนเนาะ
ครับ ครับครับครับ
ครับผมยังได้คันแซ่บเลยก็อยากให้เอาไปขายก็บอกผมเด้อ
ครับ
ค่าได้ขายค่าบ่ได้ขายก็บ่เป็นหยัง เอาติดรถติดลาไปเนาะค่าเพิ่นเห็นผมอยู่ในนี่ถ้าเพิ่นติดตามอ้าวสาววันนี้ตัวนี้คอยจะกินปลาร้าแล้วนะแม่นว่านะคะอยากได้ก็เดี๋ยวพี่เขาจะไปขายให้นะครับผมติดต่อไปหลายเจ้านะครับไม่ได้ไปสักทีเลยครับ
ได้ขาย
<laughs> เดี๋ยวไว้โอกาสหน้านะครับ ว่าเราจะไปส่งรถที่ไหนนะครับฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์นะครับถ้าใครอยากได้รถหรือว่าอยากได้
นะครับ
เป็นพี่น้องกันกับทางร้านเราวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ
นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีคร
ครั
สวัสดีลูกค้า
บ
ับครับ
นะครับขอบคุณมากครับเจอกันคลิปหน้าครับส่งมอบกันที่ไหนติดตามกันไปได้นะครับกับผมนิพนธ์ ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้วนะครับ
งามสวย